เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้นะครับ หลังหมอลำคณะดังอย่างเพชรลำเพลิน มาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดระยองเมื่อคืนนี้นะครับ ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการแคปรูปภาพ แล้วก็เอาไปลงในกลุ่มหมอลำแฟนคลับ ดอท คอม ครับ ซึ่งตอนนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมวงหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยประกอบเวทียังไม่เสร็จ และทำการแสดงเลยนะครับ บางกระแสก็บอกว่ามาตั้งเวทีตั้งแต่ แปดโมงเช้า สามทุ่มเวทียังไม่เสร็จเลยนะครับวันนี้ครับทุกคนเอาแบบเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยมาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะครับ กับเวทีที่สมบูรณ์แบบและเวทีที่ไม่สมบูรณ์แบบเมื่อคืนนี้ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับทุกคนว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้มาเต็มวงหรือเปล่าทำไมตั้งเวทีแค่นี้เหมือนเป็นขาดขาดเกินเกินนะครับทุกคนเวทีไม่ครบ ซึ่งฉากหลังเนี่ยหายไปนะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้เป็นการจ้างมาแบบเต็มวงนะ แต่ทำไมถึงทำฉากไม่เสร็จ หรือว่าฉากมาไม่ทันหรืออะไรยังไง ตอนนี้นะครับทางด้านแฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลินก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับชาวเน็ตก็คือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับสามชั่วโมงแพงแท้ฉากก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่พัฒนาเลยวงนี้ ฉากเวทีไฟประดับสู้วงอื่นไม่ได้เลยนะครับ บางคนก็เผยว่ามาก่อตั้งเวทีเนี่ยตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มเวทีก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ บางคนก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหไปในทิศทางเดียวกันเลย จริงๆมีคอมเมนต์เยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ยกตัวอย่างว่าชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์ประมาณนี้นั่นเองครับ เกิดอะไรขึ้นกับวงหมอลำคณะดังอย่างเพชรลำเพลินครับทุกคน ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับมาทำการแสดงอยู่ที่บ่อวินเนาะอ่าเห็นเพจบ่อวินปลวกแดงเนี่ยได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้ในตลาดวินเนอร์มาบยางพร ยี่สิบสาม เมื่อคืนนี้นั่นเองครับทุกคนเป็นหมอลำคณะดังอย่างเพชรลำเพลิน แต่เราได้เห็นเวทีเนี่ยก็เป็นเวทีใหญ่เลยนะครับทุกคนแล้วก็แดนเซอร์ก็ค่อนข้างจะเต็มวงนะครับ แต่เพียงฉากนะครับเวทีเนี่ยตั้งไม่เสร็จเท่านั้นเลยนะครับทุกคนด้านหลังเนาะก็คือไม่ครบตามแบบที่หมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยได้ลงเอาไว้นะครับ หลายคนก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์นะบอกว่าเอาเปรียบผู้บริโภคโอ้โหเป็นข้อความที่แรงมากๆนะครับในขณะเดียวกันครับทุกคนหมอลำเพชรลำเพลินตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆบนโลกออนไลน์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆจากทีมผู้บริหารนะครับ ซึ่งผู้บริหารก็คือแม่พรนะครับ รวมถึงผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีการออกมาชี้แจงใดๆ เดี๋ยวเราจะเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งสำหรับประเด็นเรื่องนี้ก็แล้วกันครับทุกคนเราคิดว่าจะมีเหตุผลนะฮะทุกคนที่ก่อตั้งเวทีไม่ครบเนาะก็ต้องมารอติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองครับ เพราะว่าทางผู้จัดรู้สึกว่าจะไม่ได้ออกมาโพสต์อะไรนะ อันนี้เป็นเพียงเพจนะที่เขาเหมือนกับไปเที่ยวงานแล้วก็เอามาลงแบบนี้ หรือว่าผู้จัดโอเคกับเวทีแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามีการ drop ราคาลงมาหรือเปล่าถึงได้เวทีแบบนี้ก็ต้องรอผู้จัดหรือว่ารอหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยออกมาชี้แจงกันดีกว่าเนาะตอนนี้อย่าเพิ่งไปทัวร์ลงเลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับ เวทีอาจจะมาไม่ครบหรือเปล่า อาจจะลืมหรือเปล่าอาจจะซ่อมอยู่หรือเปล่าถึงมาไม่ครบอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องมารอติดตามกันแต่เมื่อคืนนี้คนเยอะมากๆนะครับแล้วก็คนที่ไปชมงานเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วก็ออกมาโพสต์นะครับว่าอุ๊ยทำไมเวทีไม่ครบเลยอะไรต่างๆใดๆนั่นเองรวมถึงไฟประดับด้วยเนาะที่พวกเราจะได้เห็นว่าไฟมีค่อนข้างน้อยอ่ะให้ทุกคนชมนะครับ เนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นราคาแบบย่อมเยาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงไฟก็มีประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับอ่ะคนก็เยอะนะ เมื่อคืนนี้คนไปชมเพชรลำเพลินเยอะมากนะครับ ศิลปินแดนเซอร์ก็คือเต็มเลยอ่ะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับตอนนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินปีนี้ก็ต้องบอกว่าเนาะสู้หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าการแข่งขันสูงมากๆเลยนะครับรวมถึงด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยซึ่งผู้จัดเนี่ยอาจจะบางพื้นที่อาจจะยังจัดงานไม่ได้อาจจะต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับใดๆต่างๆนะครับทุกคนก็สู้นะครับก็ถือว่าดีที่มีงานแล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยเป็นหมอลำที่แต่ก็เหมือนกับมีแดนเซอร์ประจำวงด้วยแล้วก็เหมือนกับนำวงข้างนอกมาเสริมๆด้วยอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำเพชรลำเพลินด้วยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็คลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับคอมเมนต์มาแต่ว่าคอมเมนต์ให้อยู่ในขอบเขตก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งวันนี้นำภาพนะครับให้มันแบบว่าชัดเจนเนาะมาฝากทุกคนเพราะว่านี่คือเวทีแบบเต็มวงแล้วก็เวทีแบบเมื่อคืนนี้ที่ไม่เต็มวงนะครับซึ่งไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วบางคนก็บอกว่า เมื่อคืนนี้เหมือนกับจ้างมาเต็มวงนะแต่ฉากได้เท่านี้นะครับอาจจะมีการเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรหรือเปล่าเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าถึงตั้งเวทีได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพี่ข่าวกระแสนะครับจะนำภาพนะครับของเมื่อคืนนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับการแสดงของหมอลำเพชรลำเพลินว่าฉากแสงสีเสียงต่างๆมาไม่ครบนะชาวเน็ตก็คือเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนแล้วก็ฝากส่งกำลังใจครับไปถึงทุกๆวงหมอลำเลยช่วงนี้คือสู้กันเหลือเกินนะทุกคนแล้วก็การแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆนะครับหมอลำเพชรลำเพลินก็ถือว่าก่อตั้งมาหลายปีแล้วนะครับทุกคนหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ในเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ
เพชรลำเพลิน หมอลำยอดเดชเพชรลำเพลินคนเอิ้นขา สืบตำนาน หมอลำเพลินร่วมสมัย อนุรักษ์รุ่นต่อรุ่นสืบสานกันต่อไป ขอฝากไว้สู่อ้อมใจของแฟนๆ เพชรลำเพลิน หมอลำยอดเดชเพชรลำเพลินคนเอิ้นขา สืบตำนาน หมอลำเพลินร่วมสมัย อนุรักษ์รุ่นต่อรุ่นสืบสานกันต่อไป ขอฝากไว้สู่อ้อมใจของแฟนแฟน